บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง ประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขาพึงปฏิบัติต่อท่านทั้งสองนั้น โดยการอบกลิ่นให้อาบน้ำการนวดการดัด และท่านทั้งสองพึงถ่ายอุจจาระและปัสสาวะบนไหล่ของเขานั่นแหละ บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่อันมีรัตนเจ็ดประการมากหลายนี้ ก็ไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือตอบแทนแล้วแก่บิดามารดา บุคคลใดยังบิดามารดาผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธา ผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีล ผู้ตระหนี่ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะการบริจาค ผู้ทรามปัญญาให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ด้วยเหตุประมาณเท่านี้ การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่าอันบุตรทำแล้วและทำตอบแทนแล้วแก่บิดามารดา